สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในการพาขวัญพาเที่ยวพากินนะคะ วันนี้เราก็จะมากินแฮมเบอร์เกอร์กันนะคะ มากินกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน นี่มีน้ำจิ้มด้วย โอ้ ซ้อนซอส นี่ มันเลยด้วย ไม่รู้มันจะมีรายการแบบ พาขวัญพาเที่ยวพาเลาะนะคะ ใคร อยากให้ไอ้เนี่ย ถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกเพราะไม่ได้ถ่ายตั้งนานแล้วไง ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เหนื่อย มะเขือเทศก่อน นี่ค่ะ ใส่ประจำค่ะ ครั้งแรกที่บอกว่าไก่คลิปตีเผ็ดนะคะ อันนั้นผิดอะค่ะ ก็ไม่ได้ถ่ายก็ขอโทษนะคะ ถ้าซื้อมาอีกนะคะ เดี๋ยวก็ถ่ายให้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ มองเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เห็นไหม อร่อยมาก เต็มอยู่ เมื่อกี้ดูแบตว่าเต็มไหม ลิปสติกออกไหมคะ เพิ่งแต่งหน้าเมื่อกี้ค่ะ ออกไหมคะ ตาออกไหมคะ บอกเลยค่ะ จะได้ไปล้างอีกค่ะ กำลังดูรายการอยู่ กำลังดูรายการอยู่นะคะเมื่อกี้อะ อร่อยมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย